สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะ วันนี้พาทุกท่าน มาชมบรรยากาศ การแข่งว่าวนก ขึ้นสูงผ่าหลักนะคะ เป็น ความจริงรอบนี้จะเป็นการถ่ายบรรยากาศ แล้วก็ ดูการแข่งรอบแรก ๆ ของการแข่งว่าวนกนะคะ แต่ว่า เราลงคลิปรอบชิงไปแล้วนะคะ ทุกคนก็รู้ผลไปแล้วเนาะก็ความจริงต้องลงคลิปนี้ก่อนแต่ดิฉันนะคะ ตัดช้านะคะ ทุกคนก็เลยลงคลิปรอบชิงไปแล้ว รอบนี้ก็ถือว่าชมเพื่อความสนุกสนานนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าผลการแข่งขันเราก็รู้ไปแล้วเนาะว่า ว่าวนกผลักขึ้นสูงรอบชิงก็คือได้น้องเตอร์นะคะ เด็กนาลึก ทีมควนลัง แล้วก็ที่หนึ่งนะคะของน้องเตอร์ที่สองก็จะเป็น วัยรุ่นหมู่12นะคะวัยรุ่นหมู่12ก็จะเป็นของลูกๆหลานๆบางฝาดนะคะ ที่สามก็จะเป็น อินซีเวหานะคะ ทีม พรรคพวกเพื่อนๆของ อาจารย์สิงห์นะคะ อาจารย์สิงห์จากพัทลุงจากสตูลนะคะ ทุกคน ก็มาชมบรรยากาศในการแข่งขันในช่วงแรก ๆนะคะ ความจริงคลิปนี้ต้องลงก่อนต้องขออภัยนะคะ ทุกคนลงรอบชิงไปแล้วก็รู้ผลไปแล้วเนาะก็ถือว่ามาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวดูกันสักรอบนะคะทุกคนเนาะ ดูกันสักรอบแล้วเราก็จะกลับกันนู่นค่ะของอาจารย์สิงห์ โอ้โห ฝั่งนู้นนะคะกำลังเตรียมกันอยู่ กำลังเตรียมตัวปล่อยว่าวนะคะ อันนี้เป็นว่าวนกผ่าหลักขึ้นสูงนะคะ แข่งเหมือนว่าวหลาใบเลยค่ะ แข่งเหมือนว่าวหลาใบนะคะทุกคน แต่ว่าคน
กระตุ้ยระวัง
แดงค่ะแดงค่ะแดง
เรียบเลยเดี๋ยว ไปเทียบไป ไปเทียบไปอย่าลงเทียบ
ไป
ลมมานี่ก็สาวนี่บายนี่
จะเล่นได้ลมมานี่
มานี่ มาแล้วไปพูดอะไร
ได้อะบอย มันเป็นเรือบอย
มานี่ลมมาลมมานี่ไปลมมาไปก็ไป ขึ้นทางทอดมาตีขึ้นทางดี คุ้มไว้คุ้มไว้ คุ้มไว้ดีลมมานี่มึง เรียบ คุ้มไว้คุ้มไว้ คุ้มไว้เดินไป เอาสักคันก็เลยสักคันก็ตี
ปรับเลย
สักคันก่อน คันก่อน คันมาเผื่อว่า ความมั่นใจ ใหญ่ไป ใหญ่ไปใหญ่ไป ใหญ่เสียบ เอาไว้จะลงทีไปจะลง
ครับสีเขียวสีเขียวอยู่
ลานไปห้าลม ห้าลมเสียบ ลมมาโคแล้วไปโคเลย
เขียวอยู่นะเขียวอยู่
ได้เลยต้องข้ามันกินเลยมาไปนี่ ว่ามันครบอยู่นี่พอลงมามันก็ไปลงมามันไปอ่ะเดี๋ยว มันเป็นตัวไหนเลยใช่ไหมว้าวนี้เลย ว้าวเลย โอ้ยคือไม่รอ ไปคือหน้าเลยลง
ไปที่โค้งเนี่ยนะกูว่า แน่ลมมาดิ
มาไม่ได้ทำตักลึกไปไหนตักลึกเลยตักลึกร้อยตักลึกร้อยเลยเดี๋ยว มันขึ้นเป็นตัวหน้าเรา มาลง มันไปหลายนะไปก็ไป ไปทอดไปทอดไปทอดไป
ของใครครับ
คนล่าง คนล่างครับ
ล่างนะ ลองนี้
ถ่ายบรรยากาศนะคะทุกคนถ่ายบรรยากาศเพราะว่ามีเสียงเพลง
เหลือแต่เซียนเลย
อันนี้ว่าวทีมไหนนี่ขอถ่ายได้ไหม อะไรนะคะ ฟุกนิคมอ๋อฟอฟันใช่ไหม อ๋อฟุกนิคม
น้องใช่ไหมครับ
ค่ะใครคะปาลี108อาชีพค่ะ
อะไรนะ
ปลาลี ปลาลีค่ะปลอปลารอริงสระอา
เพจเลยใช่ไหม
ในติ๊กใน YouTube ค่ะใน YouTube ค่ะ ปาลี108อาชีพค่ะพี่
ปอปลานะ
ค่ะ
ปลา
ค่ะปาลี รอลิง ปาหลี
มีหอหีบได้ไหม
หลี ค่ะหัวหีบ
ครับ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ
ลงสู่สนามเลยนะครับติดจุมปะน้องกวาบ้านเนินทีมกวนล่างอากาศนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนดูบรรยากาศ นี่อันนี้เซียนนะคะทุกคนเซียนถ่ายหน้าเซียนก่อน <laughs> เซียนนุกบี้ อะไรแล้ว อะไรหมู่12นะ วัยรุ่นหมู่12นี่หัวห
รอบต่อไปนะครับเตรียมตัวด้วยครับ
น้าใหญ่นะคะหัวหน้าใหญ่
หลังจากนี้นะครับ ติดจุมปะน้องกวาบ้านเนินทีมกวนล่าง NTV5 ลูกนิคมครับเตรียมตัวด้วยนะครับหลังจากนี้ครับ
วัยรุ่นหมู่ 12นะคะ ขอบ คุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูอีกสักรอบนะทุกคนเนาะ
ไอโพสหน้าเฟซเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาดูของน้องเตอร์สักรอบค่ะน้องเตอร์รอบนี้ของน้องเตอร์ไหม เอาเชียร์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 น้องเตอร์เอาเชียร์เชียร์ทุกทีม โอ้อันนี้เข้ารอบเหรอคะ เข้ารอบโอ้ยสุดยอดเลยค่ะคุณลุงขอถ่ายตรงๆได้ไหมคะขอบคุณค่ะคุณลุงเก่งมากเลยค่ะนี่เจอกันทุกปีนะคะสวัสดีนะคะ <laughs> ของคุณลุงค่ะคุณลุงเข้ารอบนะคะเมื่อกี้ตัวสีแดงเราถ่ายไว้เยอะเลยตัวสีแดงเมื่อกี้นะคะ
เอาละครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบนะคะทุกคน
เดินเชือกเสร็จแล้ว ครับ
แดดส่องนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ มันย้อนแสงนะย้อนแสงก็ดูกันแบบย้อนแสงนะคะทุกคน กำลัง ดึงเชือกกันอยู่นะคะ ของน้องเตอร์ของน้องเตอร์ อันนี้ของน้องเตอร์จะแข่งรอบนี้นะคะ โอ้ ดูค่ะ เดี๋ยวเราออกมาไกลๆนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะแข่งกันนะคะทุกคน นี่ค่ะลักษณะเกวัดนะคะ น้องเตอร์ค่ะน้องเตอร์เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ของพี่เตอร์ช้ากว่าเพื่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เซียนนะคะทุกคน เซียน <laughs> เซียนสิงห์นะคะเซียนสิงห์ <laughs> อาจารย์สิงห์ <coughs> <laughs> จ้าเอ๋
โอ้รอเลย
ไอ้ ไม่มือ
อย่าลักอย่าถึงเลยเอ้ย โอ้
ของเตอร์สีอะไร
เอาแต่ไม่ดื้อ
ยังไม่ติดยังไม่ติดของพี่เตอร์ยังไม่ติด ร้อนมากค่ะทุกคนโอ้ย นี่นะคะวิธีการ ผูกเชือก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรผูกลัก <laughs> ผูกเชือก
สีเหลืองอ่ะ
เตอร์ยังไม่ติดเสีย เตอร์สีฟ้า น้ำเงิน โอเคของน้องเตอร์สีน้ำเงินนะคะ ของหลายๆทีมค่ะ อ่ะ
ตะลัง
มาเชียร์กันค่ะนี่ค่ะกองเชียร์คนสวยค่ะ <laughs> น้องนุชคนสวยค่ะ
เอาเลย
เอาเชียร์ค่ะเชียร์ เอา ว้า
ไม่ตันไม่ตันนะเด็กเดือดตันนะ
<laughs> แล้วค่ะทุกคนขึ้นไปแล้วค่ะในของน้องเตอร์ ของน้องเตอร์นะคะตัวสีเขียวหางแดงนะคะ ของน้องเตอร์เขียวหางแดง โอ้ยหล่นแล้วแล้ว เตอร์แล้ว ปล่อยไหมปล่อยไหมปล่อยไหม ปล่อยไหมปล่อยไหม ของน้องเตอร์ปล่อยไหมค่ะปล่อยไหม เอาของน้องเตอร์ปล่อยไปแล้วนะคะตัว สีเขียวหางแดงนะคะของน้องเตอร์เขียวหางแดงค่ะทุกคนโอ้โหโอ้โห เซียนเตอร์เซียนเตอร์เอาเอาเอา โอ้รอบนี้ขึ้นสวยรอบนี้ขึ้นสวยครับสวยครับ สวยสวยสวยเขียวหางแดงเอาขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไป เอาเอาเอาเชียร์ทุกทีม <laughs> นี่ค่ะของน้องเตอร์ ขึ้นไปสูงแล้วโอ้ยของน้องเตอร์ขึ้นสูงนะนั่น ขึ้นสูงขึ้นสูง โอ้ยเชียร์กันมันค่ะทุกคนเชียร์กันมันค่ะเชียร์กันมันค่ะ ไม่รู้สีอะไรนะคะ
ที่ลมเที่ยว เอาไปเร็ว
น้ำเงินนะคะ ของน้องเตอร์น้ำเงินนะดูน้ำเงิน
ไปเรื่องไปไปเรื่องไปไป
ได้เว้ยวู้วู้วู้ วู้ วู้ของน้องเตอร์ เอาล้นเลย
ได้น้ำมันอยู่นะ
น้ำเงินมาน้องเตอร์ ของน้องเตอร์นะคะสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงิน
ลง ลงลง
ได้น้ำเงินอยู่นะคะได้ของน้องเตอร์อยู่นะคะทุกคน อ๋อ เซียนเตอร์เข้ารอบแน่เลยวันนี้
ลงลงลง
นี่ค่ะของน้องเตอร์ค่ะน้องเตอร์
ลงลง
ไล่จางไล่จาง
ลงลง
ครับ
ของก่อนที่ไหนหน่อยกัน
ได้น้ำมันอยู่นะ
ลงลง
ไม่ต้องบินให้วาวจำเลยแล้ว
เลือกครับ
พอแล้ว
10 วินะครับ10 วินะครับ
<laughs> บรรยากาศ ไม่ทันแล้วของน้องเตอร์ของ
อ๋อหมดเวลาได้ไงครับ
หมดเวลา
ของแก่คนล่างเหรอ
ได้ควรลังนะคะน้องเตอร์ไม่ได้เอาใหม่รอบใหม่ค่ะเอาใหม่รอบใหม่ค่ะ ได้ของเตอร์เลย น้องเตอร์
รอบนี้นะครับรอบนี้เป็นคนเลยครับ
อ๋อน้องเตอร์อยู่ควรลัง อ๋อได้ของน้องเตอร์นะคะทุกคน
ทีมจุดฟ้านะครับนนควาบานเนินนะครับ
เมื่อกี้ได้ของน้องเตอร์นะคะสีน้ำเงินควนลังโอ
ทีมคนล่างนะครับ ทีเวห้านะครับรุด้ในกลุ่มครับ
วันนี้ ปีนี้น้องเตอร์อยู่ทีมควนลังนะคะทุกคนอยู่ทีมควนลังเนาะได้ควนลังนะคะควนลังก็คือของน้องเตอร์นะคะโอ้เดี๋ยวเราถ่ายของเซียนก่อนนะคะเซียนเตอร์ค่ะต้องเรียกเซียนเตอร์แล้วนะคะทุกคนเนาะเขาพัฒนาฝีมือไปไกลนะคะโอ้โชว์นะคะเซียนเตอร์ <laughs> เดินแบบมั่นใจเลยนะคะเดินแบบมั่นใจเลยนะคะได้น้ำเงินนะคะทุกคน <laughs> สุดยอดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากค่ะตัวนี้นะคะเมื่อกี้นี้เข้ารอบนะคะทุกคนตัวนี้เข้ารอบนะคะของน้องเตอร์ ดีใจด้วยดีใจด้วย เซ็นชื่อก่อนเซ็นชื่อก่อน เซ็นชื่อก่อนค่ะภรรยามาคุมภรรยามาคุมต้องได้เข้ารอบนะ <laughs> โอ้เข้ารอบแล้วค่ะของน้องเตอร์ดีใจด้วยจ้า สวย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 
ตัววาวของคุณน้ำได้เลยครับ
เก่งค่ะของน้องเตอร์ พัฒนาฝีมือไปได้ไกลมากค่ะ สุดยอด ต้องเรียกเซียนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะถ่ายให้ดูบรรยากาศการแข่งว่าวขึ้นสูงผ่าหลักนะคะทุกคนขึ้นสูงผ่าหลักเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรอบชิงเรามาอีกทีนะคะมาดูว่ามาเชียร์น้องเตอร์ว่าน้องเตอร์ จะได้ถ้วยกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยว มาเชียร์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะวันนี้